สวัสดีครับพบกับผมจอห์นอริยพงษ์เจริญสุขในรายการ Johnza...พาซิ่ง ที่นี่ที่เดียว boxzaracing ดอท คอม นะครับ สำหรับวันนี้ครับในช่วงของ Meet the Johnza ครับผมอยู่กับเจ้ารถที่ต้องบอกว่ายอดนิยมมากๆครับสำหรับการเปิดตัวกันไปแล้วนะครับสำหรับ Yamaha XSR เก้าร้อย ที่ถูกออกแบบมานะครับให้เป็นลักษณะของ Sport Heritage เรียกว่าถอดแบบมาจากเจ้า เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เลยนะครับแต่ออกแบบทรวดทรงมานั้นให้ดูแล้วสวยงามมากขึ้นครับในรูปแบบของ Neo Retro และสำหรับวันนี้ครับรายการ Johnza...พาซิ่ง ก็อดใจไม่ได้ครับที่จะต้องมาทดสอบกันสำหรับเจ้า Yamaha XSR เก้าร้อย จะเป็นอย่างไรติดตามชมกันได้เลยครับ สำหรับภาพโดยรวมของเจ้า Yamaha XSR เก้าร้อย คันนี้นะครับบอกได้เลยครับว่าออกแบบมาอย่างลงตัวมากๆโดยสำนักแต่งชื่อดังระดับโลกครับอย่างเช่นโลแลนแซนนะครับซึ่งออกแบบมาเริ่มจากในเรื่องของไฟหน้าเป็นลักษณะของทรงกลมที่มีการใช้ไฟฮาโลเจนที่ให้ความสว่างมากๆรวมถึงในเรื่องของตัวขายึดอลูมิเนียมครับที่ออกแบบมาให้ดูเป็นเรโทรมากขึ้นและที่สำคัญนะครับบริเวณไฟท้ายด้านหลังครับเป็นไฟทรงกลมเช่นกันแต่แฝงเอาไว้ด้วยในเรื่องของไฟรูปแบบของ แอล อี ดี ที่ให้ในเรื่องของความสว่างและความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและในส่วนของความปลอดภัยนะครับ Yamaha XSR เก้าร้อย นั้นยังมีในเรื่องของระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยในเรื่องของการลดเกียร์อย่างรวดเร็วเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของล้อล็อกที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาด้วยครับ เรามาดูกันต่อในส่วนของเครื่องยนต์สำหรับเจ้า XSR เก้าร้อย กันบ้างนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ สาม สูบเรียง แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้าเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับสำหรับเจ้า Yamaha XSR เก้าร้อย นั้น มีโหมดขับขี่มาด้วยกันถึง สาม โหมด นั่นก็คือโหมด A หรือว่าโหมดสปอร์ต ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าทุกครั้งที่คุณเปิดคันเร่งกำลังเครื่องยนต์นั้นจะมาตามที่บิดมือเลยทีเดียว เรียกได้ว่าบิดเป็นมาอย่างแน่นอนสำหรับโหมดที่สอง เป็นโหมด standard ครับสำหรับโหมด standard นั้นเป็นโหมดที่เน้นในเรื่องของการใช้ในตัวเมือง ที่ให้กำลังพอสมควรรวมถึงยังมีระบบ Ride by Wire มาช่วยอีกด้วย โหมดสุดท้ายครับก็คือโหมด B หรือว่าโหมดเลน โหมดนี้เหมาะที่จะใช้ในช่วงของฝนตก หรือว่าขี่เรื่อยๆ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการป้องกันล้อไม่ให้มันมีการล็อกหรือว่าล้อหมุนฟรี และช่วยในเรื่องของการควบคุมคันเร่งได้อย่างง่ายดายด้วย ซึ่งทั้งสามโหมดนั้นสามารถที่จะปรับผ่านทางสวิตช์ทางด้านขวามือของเราได้เลยครับ ส่วนในเรื่องของตัวถังน้ำมันนั้น เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย ออกแบบถังให้เป็นอลูมิเนียมใหม่ ที่มีความจุขนาด สิบสี่ ลิตร ได้รับการออกแบบให้ดูคลาสสิกลงตัว เช่นเดียวกับบังโคลนหลังอลูมิเนียม มาพร้อมกับเบาะแบบกำมะหยี่ รวมถึงเบาะซ้อนก็ถูกยกระดับขึ้นมา ทำให้ตำแหน่งผู้ซ้อนยิ่งสูงขึ้นกว่าเดิมอีกนิดหน่อยครับ และที่สำคัญนะครับ เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย นั้นมีน้ำหนักตัวเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเท่านั้นเอง มาดูกันต่อครับในเรื่องของระบบช่วงล่างสำหรับเจ้า Yamaha XSR เก้าร้อย คันเก่งคันนี้นะครับ เริ่มจากบริเวณด้านหน้าครับ ก็จะเป็นลักษณะของโช้คอัพแบบ Upside Down ซึ่งมีขนาดความกว้างของตัวกระบอกโช้คอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นเป็นโมโนโช้ควางในรูปแบบของแนวนอนครับ เรียกว่าสามารถที่จะปรับแต่งได้อย่างพอเหมาะพอเจาะเลยทีเดียว มาดูกันต่อในเรื่องของระบบเบรกกันบ้างนะครับ เริ่มจากบริเวณด้านหน้าก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัวคาลิปเปอร์ สี่ pot ซึ่งมาพร้อมกับจานดิสเบรกขนาด สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตรครับ สำหรับด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับตัวจานดิสขนาด สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตรครับ และมีคาลิปเปอร์ หนึ่ง สูบที่ช่วยในเรื่องของการเบรกให้ดีมากขึ้นนะครับ และสำหรับเบรกทั้งหน้าและหลังครับ เป็นของยี่ห้อนิชชิน ซึ่งสามารถที่จะทำให้เรานั้นใช้งานในเรื่องของระบบเบรกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ และแน่นอนครับ เจ้า เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย นั้นมาพร้อมกับความมั่นใจมากขึ้นก็คือในเรื่องของระบบเบรก เอ บี เอส เต็มระบบด้วยครับ มาดูกันต่อครับสำหรับเรื่องของมาตรวัด เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย คันนี้ครับ เป็นมาตรวัดทรงถ้วย ซึ่งแสดงผลในรูปแบบของดิจิตอลพื้นดำที่แสดงผลครบถ้วนนะครับ การบอกความเร็วนั้นเป็นตัวเลข ตัววัดรอบเป็นสเกลที่ขอบด้านบน มีตำแหน่งบอกเกียร์ ทริป หนึ่งสอง อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน เกียร์น้ำมัน อุณหภูมิ และที่สำคัญนะครับ ทั้งมาตรวัดนี้ยังมีลูกเล่นไฟ Eco ซึ่งเป็น coaching สำหรับผู้ขับขี่ในรูปแบบของการประหยัดน้ำมันได้ สำหรับประกับด้านซ้ายนั้นมีปุ่มสำหรับปรับ ที ซี เอส หรือว่า Traction Control System ด้านขวามือนั้นมีปุ่มปรับโหมด พร้อมกับสวิตช์ไฟฉุกเฉินให้ใช้งานได้อีกด้วยครับ สำหรับภาพโดยรวมของ Yamaha XSR เก้าร้อย นะครับ บอกได้เลยว่า smooth แล้วก็เนียนกว่าเดิมครับ เริ่มจากในเรื่องของการใช้ความเร็ว ย่านความเร็วที่สูงนะครับ รถนิ่งมากๆ แสดงว่าในเรื่องของช่วงล่างนั้นมีการ setting มาใหม่ค่อนข้างดีทีเดียวเลย รวมถึงในเรื่องของสไตล์ครับ บอกได้เลยว่าเป็นสไตล์ของ Sport Heritage อย่างแท้จริงนะครับ รูปลักษณ์ที่เป็นเรโทรแต่แฝงเอาไว้ในเรื่องของเทคโนโลยีที่ให้มาอย่างครบครันเลยนะครับ และที่สำคัญครับบอกได้เลยว่ารถคันนี้นั้นจัดจ้านมากๆครับสำหรับเจ้า Yamaha XSR เก้าร้อย นะครับ มีให้เลือกทั้งหมดด้วยกัน สาม สีนะครับ ก็คือสี Rock Slate Garage Metal รวมถึง หกสิบ ปี Anniversary ด้วย ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะไปทดสอบตัวจริงๆ ก็สามารถที่จะไปได้ครับที่ Yamaha Rider Club ใกล้บ้านของท่านนะครับ ด้วยค่าตัวที่ถูกมากครับ อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แลกกับในเรื่องของสไตล์รวมของเทคโนโลยี ผมบอกได้เลยครับว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบในแนวของ Sport Heritage อย่างแท้จริงครับ และวันนี้ครับ รายการของผมครับ Johnza...พาซิ่ง ที่นี่ที่เดียวทาง boxzaracing ดอท คอม นะครับ หมดเวลาลงแล้วครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ